สบายดีสบายดีสบายดีเบืดทุกคนอ่ามื้อนี้สิมาแนะนำตัวเองเนาะอ่าข้าพเจ้ามีซือวาคมศักดิ์สิทธิ์จันทะลือไซซือลินปีเตอร์เนาะปัจจุบันเหตุเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แล้กก็ปลปอยเงินปลปอยเงินกู้เนาะ แต่ว่าปีเตอร์นี่นะม,มักเรื่องเกี่ยวกับห่วงจุ้ยศึกษามาศึกษามาหลายปีลนะศึกษามาหลายปีแล้วก็พอหูเรื่องเกี่ยวกับ่วงจุ้ยเล็กๆน้อยๆเนะาะเพราะว่าปีเตอร์เป็นคนบ่อยมีเวลาบ่อยมีเวลาหลายบ่อยมีเวลาที่ สิได้อยู่บนเก่าเพราะว่าเป็นคนมากเดินทางนะครับมักไปหันไปนี่ตลอดมกักบมมักอยู่กับทีแต่ว่าปีเตอร์มักเกี่ยวกับห่วงจุย้ยเบึงเรื่องเกี่ยวกับเฮือนสารที่อยู่อาศัยห้องนอนห้องน้ำห้องฮับแขกเกี่ยวกับเรื่องห่วงจุ้ยเนาะ รากาออฟฟิศบอลเฮดเวียกสถานที่เฮดเวียกเพื่อนที่ดินเนาะอันนี้ตอนนี้แมนไปเลาะเสียเสียใบตะดินตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเล็กๆน,น้อยเล็กๆน,น้อยตัวนี้เป็นเงิน,น,นมีหมักซื้อเครื่องเนียอยู่เนี่ยกินอาจจะหกหน่อยนึงอยู่รถ กับพิเตอร์กันเลยอยากเห YouTube ขึ้นมาเพื่อเป็นของตัวเองเนาะแล้วก็สีได้แบบบันทึกเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของตัวเองแน่แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับเรื่องมวงจุ้ยที่อยู่อาศัยเป็นจังไดแบบเป็นยังเก็บเงินโบยูสุขภาพบกแข็งแห้งมักเป็น เจ็บอเจ,จ็บอดแอดแอดมักเป็นเลือลังสุขภาพบกแข่งแหงคนในเฮือนในสานโบปองดองกันเบาสิครอบครัวามักพิษเทียงกันเบ้บาบกเข้ากันอยู่น้ำกันก็มักพิษกันสิเหมันก็เกี่ยวกับเรื่องวงจุ้ยเรื่องลีรับสิ่งที่เขาแนมนำบเห็นแน่เนะ เป็นจังใดก็ย่าก็ขอฝากทุกๆคนเด้อติดตามกันแนะ่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อาจจะเป็นมือใหม่มือใหม่ที่มาเฮียนลินแต่ว่าเป็นจังใดก็ตามก็ขอให้ทุกคนสวยๆติดตามแล้วก็คอมเมนต์ในอันใดบ้าบุธบ,บัต้ต้ ก็ขอให้ทุกคนพิจารณานะจิบเปิดหน้าให้เบิอันนี้หน้าเนาะในคลิปตัวนี้แมนจะมาแนะนำตัวเองไหมก่อนเนาะคลิปตัวนี้แมนจะมาแนะนำตัวเองไหมคลิปต่อไปแมนสีมาลงเกี่ยวกับความหู้เรื่อง่วงจุ้ยที่อยู่อาศัย ให้ทุกคนได้หู้กันอย่าลืมกดติดตามปีเตอร์เนเดอบายบายขอบใจ